สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะพาไปเรียนรู้บทสนทนาภาษาจีนที่ใช้จริงในโรงแรม แม้ว่าเราจะยังไม่มีพื้นฐานภาษาจีนเลย ไม่เป็นไรเลยค่ะ เราจะฝึกบทสนทนาในสถานการณ์ที่ลูกค้าเดินเข้ามา โดยไม่ได้จองห้องไว้ล่วงหน้า หรือที่เรียกว่า walk in บทสนทนาเริ่มต้น ประโยคแรกของลูกค้า ภาษาจีนคือ 你好，请问现在有空房吗？ ครูจะพูดช้าๆ พร้อมคำอ่านนะคะ 你好，请问现在有空房吗？你好，请问现在有空房吗？
你好，请问现在有空房吗？
แปลคือ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มีห้องว่างไหมคะ ตรงนี้มีคำศัพท์ใหม่ที่สำคัญ你好คือ สวัสดี请问คือขอถามหน่อย现在คือตอนนี้有คือมี空房คือห้องว่าง吗คือไหม คือคำถาม จากนั้นพนักงานก็ตอบอย่างสุภาพว่า您好，欢迎光临本酒店，请问您打算入住几晚？您好，欢迎光临本酒店，请问您打算入住几晚？
你好，欢迎光临本酒店，请问您打算入住几晚？
แปลคือ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมของเรา ไม่ทราบว่าจะเข้าพักกี่คืนคะ ประโยคนี้ค่อนข้างยาว ครูจะค่อยๆ อธิบายนะคะ您好คือ สวัสดีแบบสุภาพ มากกว่าคำว่า你好欢迎光临คือ ยินดีต้อนรับ本酒店คือ โรงแรมของเรา打算คือ วางแผน ตั้งใจ入住คือ เข้าพัก几晚คือ กี่คืน เมื่อลูกค้าตอบกลับ我住两晚。我住两晚。
我住两晚。
แปลว่า ฉันพักสองคืน我คือฉัน 住คือ พัก两晚คือสองคืน พนักงานแนะนำห้องพัก 好的，我们目前有三种房型可供选择。好的，我们目前有三种房型可供选择。
好的，我们目前有三种房型可供选择。
แปลไทยคือ ได้ค่ะ ตอนนี้เรามีห้องพัก 3 ประเภทให้เลือกดังนี้ค่ะ ครูจะอธิบายคำศัพท์ มู่เฉียน คือ ขณะนี้ หรือ ตอนนี้ โย คือ มี ซ่านจง คือ 3 ประเภท ฝังสิง คือ ประเภทห้องพัก 可供选择 คือ สามารถเลือกได้ จากนั้นพนักงานก็อธิบายห้องพักแต่ละประเภท เช่น豪华双人房 ห้องดีลักซ์เตียงคู่ 高级房带阳台 ห้องพรีเมียมพร้อมระเบียง 套房 รวมอาหารเช้าและมินิบาร์ ถามว่าลูกค้าต้องการห้องไหน 请问您想要哪一种？请问您想要哪一种？
请问您想要哪一种？
แปลว่า ไม่ทราบคุณลูกค้าสนใจแบบไหนคะ เมื่อลูกค้าตอบว่าเลือกห้องพรีเมียม我要高级房我要高级房
我要高级房。
我คือ ฉัน要คือ ต้องการ高级房คือ ห้องพรีเมียม แจ้งราคาทั้งหมดและถามวิธีจ่าย高级房两晚共7000泰铢。请问您想用哪种方式付款？高级房两晚共7000泰铢。请问您想用哪种方式付款？
高级房两晚共7000泰铢，请问您想用哪种方式付款？
แปลว่า ได้ค่ะ ห้องพรีเมียม2คืน รวมเป็น 7,000 บาทค่ะ ไม่ทราบคุณลูกค้าจะชำระด้วยวิธีใดคะ เนื้อหานี้มีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการชำระเงิน ฟู่ขวาน คือชำระเงิน ฟังชื่อ คือ วิธี ย่ง คือ ใช้ หนาจง คือ แบบไหน เมื่อลูกค้าขอจ่ายด้วยอาลีเปย์ 我可以用支付宝吗？我可以用支付宝吗？
我可以用支付宝吗？
พนักงานตอบรับและขอพาสปอร์ต 当然可以，我们支持支付宝、信用卡和现金付款。请给我您的护照。当然可以，我们支持支付宝、信用卡和现金付款。请给我您的护照。
当然可以，我们支持支付宝、信用卡和现金付款。请给我您的护照。
แปลว่า ได้แน่นอนค่ะ เรารับชำระผ่านอาลีเปย์บัตรเครดิต และเงินสดค่ะ ขอพาสปอร์ตด้วยนะคะ 这是您的房卡，房间号是1205，电梯在左手边。祝您入住愉快。这是您的房卡，房间号是1205，电梯在左手边。祝您入住愉快。
这是您的房卡，房间号是1205，电梯在左手边。祝您入住愉快。
ความหมายคือ นี่คือคีย์การ์ดของคุณ ห้องหมายเลข 1205 ลิฟต์อยู่ด้านซ้าย ขอให้คุณเข้าพักอย่างมีความสุขค่ะ。